ดูผลงานพี่น้อง เตะพุดะดินต่ำๆเออพุดะ
เอา มันนะมันเนี่ยมัน
นาน
ก้อนหินเอ๊ะ
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อน
เรียบร้อยครับ
สอดอยู่กลางน้ำ
เนี่ยโอ้ยอากาศเย็นๆกัน
ไอ้ขออนุญาตเด้อ
ไม่หยังไม่หยังนะไม่หยังญาติกันญาติหนุ่มใส่ปากได้ปะเลย้
นี่ เอ ยพุดะ
มึงครับ
นั่น
มึงนะครับโอ้
เนี่ย ของแท้แล้ว
ไม่ได้กินหล่นน่ะ
นี
โอ้มันอยู่นี่ตอน
่ งามเลยครับงาม
สวยๆเลยนี่
งามเลยครับโอ้ย
สวยๆเลยครับสวยๆ
ตัวกุ้ง
ครับผม
ให้โลกจำ
อย่าลงไปลงไปลงไป
ตัวพระเอก MV
โอ้
คำใหญ่กว่าหมู่เนาะ
เอา
กองมีหน่อยๆนึงครับผมไรแม่
เนี่ย สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวอีสานหาอยู่หากิน Channel นะครับเนาะ
Okay.
นะครับวันนี้ครับผม ออกไม้ครับออกใบ หากินในน้ำครับสอนกุ้งพี่น้องครับ หนาวพี่น้องหนาวอยู่อากาศเย็นๆครับอากาศหนาวๆนะครับนะ วันนี้ครับ อากาศหนาวๆนะครับเนาะ อยู่ประมาณ8 องศานะครับเนาะแต่เช้าเป็นน้ำแข็งแล้วลงน้ำได้ครับพี่น้องแต่ใส่สุดลงเอาเนาะ ครับผม ติดตามกันเนาะลุ้นกันครับผมสิมีเราได้ว่าสิได้กินพอได้สิได้ก้อย ได้ก้อยกุ้งคือสิได้เฮ็ด หยังกินคือสิได้ตำบักหุ่ง เอาครับผมมาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยไปเกียกกินได้มาก็ได้
นี่ครับ สุดกันหนาวสุดกันหนาวครับสุดกันหนาว
กินรถ เปลี่ยนนี่
เนี่ย
ใส่กระมังกระมังมาหน่อยเอาของมาหลายบด
นี่ครับจำบ่หนาว ไปนี่เบิ่ง อันนี้ลงเมื่อกี้ครับนี่
ได้ปะ ได้แล้วก็
นี่นะครับ
เพราะมันกันหลังขิงเงี้ย
โอ้
ขิงเงี้ยกับกุ้งว่าต่อกัน
บ่เทใส่อันใหญ่ว่ะพูดเลย ไปครับพี่น้องไปลุ้นกัน เอา ลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ ลุ้นกันครับลุ้นกันครับผมสิได้หรือบ่ได้นะครับสิได้ก้อยบ่นะครับหน่วยนี่ คือได้หน่อยได้หลายก็ว่าจะได้ก้อยนี่คุ้มค่าแล้วพี่น้อง เปิดฤดูกาลเนาะครับเนาะ
น้ำตกจังน้อยยังวะ
อ่ะจะมาลุ้นกันครับผม ลุ้นกันครับลงแล้วลงแล้วทางนี้ นี่ลองของลองของ
โอ้ยทดสอบใกล้ๆมันสิได้เด้อมันจะสิเงี้ย
ลอง เนี่ย พี่น้องครับผม
ไปสอดอยู่กลางน้ำ
เนี่ยโอ้ยอากาศเย็นๆกัน
ไอ้ขออนุญาตเด้อ
ไม่หยังไม่หยังนะไม่หยังญาติกันญาติหนุ่มใส่ปากได้ปะเลย้
นี่ เอ ยพูดอะ
มึงครับ
นั่น
มึงนะครับโอ้
เนี่ย ของแท้แล้ว
ไม่ได้กินหล่นน่ะ
นี
โอ้มันอยู่นี่ตอนเรียนได้อีดี
่
ไม่ได้กินหล่นอยู่เลย
เอ้
3 ปีแล้ว
เออคัก
ไปลงมัน
โอ้ขันดังหน่อยนี่ ขึ้นสวยเลย
บ่ มีถ้วยบ่มีถ้วยตักบ่
ไม่ได้กินหล่นดีๆเนี่ย
สองคน
เขาไม่ได้ตัวไม่ได้กินหล่นดีๆเนี่ย
ต้อง บ่ได้เอาถ้วยมาตักน้ำเด็กถ้วยนะโอ้เขาเทลง
หนาวอีหลีเด้อลงไป
โอเค
เดี๋ยวค่อยเรียกเอาก็ได้
บ่ มันได้บ่มันรอดบ่ เออได้การเนี่ย บ่นี่อันนี้เฝ้าเด้
เอาด่างขาว
ดังเขาว่าดังนี่มันรอดตัวน้อยมันรอดเนี่ย
เอาดังเขานะ
เออเอาดังไงเลยบาดนี่
กินน้ำมัน
โอ้ได้ตำแหน่งงามอยู่เนี่ย
ว้าย
กินน้ำไปกินกับไปไอ้กับเจียวเนาะในการนี่
เปิดเบิ่งโลดพี่น้องพุ่นเนาะ อันนี้คือลองเบิ่งได้นี่พี่น้องว่ามันสิมีบ่มีเนาะ
ได้แล้วบ่
ไทยแล้วนี่ สุดยอด
เป็นสอนอยู่กลางน้ำ
นี่
ไป
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
มันอยู่ขอบกุ้งเลยมันอยู่ขอบปูนพุ่น
อันนี้เฝ้าห้องนี้นี่
บางแรกครับบางแรก อันนี้เทียดเบิ่งว่ามีบ่มีว่าซั่นว่า
เฝ้าเลยนะ
เอา
เทียดดิ
เอาอีหลีเด้อพี่น้องพี่เด้
ยาวๆบาด
เบิ่งอีหลีเด้อบัดนี้เด้อ อากาศก็หนาวๆนะครับเนาะ เย็น เอา ติดตามเบิ่งพี่น้องครับ
มาตัวดัง
เพื่อนมีหอดแห ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ ครับผม เอาบัดนี้ลุ้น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 พี่น้องลุ้น ลุ้นลุ้น เอาของแท้บัดนี้ เอา
แต่ว่าเฮาก็คันเขียวอยู่เด้
นี่ครับผม
เฮาย่านบ่หมุมเฮา
ต้องมุดท่อต้องมุดท่อ
ผ่านบ่ผ่าน
เนี่ยต้องมุดท่อครับเอาพี่น้อง
มุดท่อไป
ไปลัดปุ่นคือเก่าเลยพี่น้อง มุดท่อมุดท่อครับ
เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเดี๋ยวจังได้ได้ปลา
ใส่ชุดกันฝนมา
ลำปาง
ออกมาลุ้นกันพี่น้องเห็นไหมครับ สอดออกป้องเลย
บ่
บัวซุนมาสั่นเนี่ย มือซุนบ่ซุน พี่น้อง เอ้ยพูดอะดินต่ำๆ เออพูดอะ
มามามาเนี่ยมา ก้อนหินเอ๊ะ
ล่างก่อนล่างก่อนล่างก่อน
โอ้ล่างนี่ไม่ได้กี่ตัว
ตกเขาจะไปสั้นมันสิออก
มันสิออกตา
มันตัวน้อย
โอ้มันหล่นลง
เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอามันสิน้อยเดี๋ยวไปล่างทีหลัง
อันนี้ก็เรียกเราก็เอาคือผลงานพี่น้องเอา นี่
ล่างก่อน
ถือว่าได้เนี่ยนี่ได้นี่
เยอะๆนะ
ถือว่าได้นี่เนี่ย
เดี๋ยวแค่เงี้ยเอากันนี่
เนี่ย
เออเศร้านี่เนาะ
ถือว่าได้เด้อนี่ครับ บาทละซ้ำนี่ก็ลองเบิ่งแล้ว
ด่างขาว
เอาอย่าขึ้นอย่าขึ้นมา
เอาด่างขาวมัดลูกหินใส่น่ะ
น้ำมันไม่แดงมั้ง
เนี่ยว่า
คือว่าสุดกับว่าใจ
คือว่าฮ้อน
หนาวดอกเย็น
เอาด่างขาวแหม
เออแต่ละบ่หนาวแต่มันเย็นบอกตั้งไหน
เอาด่างขาวมัด
เอาไม้
เอา
ถือว่าได้นะครับนี่ครับ
มัดก้อนหินใส่น่ะนะมีอันนึงอ่ะ
โอ้
ยาวๆน่ะนะที่มัดก้อนหินใส่น่ะ
บ่ได้เอานั่นมาเท
มันบ่ลอย
งานอันนี้มัน
เอาด่างลองเอาด่างขาว
เออเอาไปรถนะ
ได้หลายก็นี่เด้ผมมีแต่ตัวน้อยๆน่ะมันลอยบ่ได้
ทองมันไหม ทองอันนั้นมันน่ะ
มัดหินได้นั่นน่ะ
ว่าขันมาเอายามมื้อแลงนี่เว้ยเต็มกล้องละบาทเดียว
เนาะ
เช้าโพดเนาะถ้าต้องว่าจะสอบ
แต่ว่าด่างขาวไปส่วนของใหญ่ก็ได้
นักหน้า
ส่วนยาว
โอ้ยว่ามึง
ก็สิไหลกันนั่นแหละ
เป็นระบาด
เพราะว่าหน้าหนาวคนบ่ค่อยมาดอก
พี่น้องรอบเดียวนี่ได้ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วเนี่ย
หมดแล้วก้อยเลยนี่ ใส่ผักใส่อะไร
ไปเลย
ไปไปจักบาทกับไปพูด
ตัวบ่ผ่านแล้วพี่น้องตัวบ่ผ่านเอาอีกท่อหนึงอีกท่อหนึง อีกท่อหนึงอีกท่อหนึงเอากันอีกท่อหนึงพี่น้อง
อีกรอบนึงไปก้อยกินซะ
อันนี้มันหัวดิ
ฮะ หัวนี่มันบอกว่าดอก
หัว
นั่นนั่น
กล้องของมันแล้วบักไหลอยู่น่ะ3ตัว4ตัว
ขนาดใส่หินมันยังบอกเนาะ
นี่สาดลงน้ำที่เลย
เดี๋ยว
กันพี่น้อง
มันได้ล่างอยู่เดียวละ
ว่าเก็บหินเก็บหินออก
บ่มาล้างให้นี่สิเรียนหน่อยเขาเด้
ไปล้างใส่ตาหน่อย
เออล้างให้ตาลเขาเอา
ล้างตาหน่อยเอา
เก็บหินออกก่อน
โอ้ สุดยอดครับ
หนาวปานนี้เป็นบ้าลงน้ำ
คนเล็กครับพี่น้อง ของแท้คนเล็กแดงเบิดพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยโตเด้
ต่อไปนี่ตัวยา
ไม่ได้ร่างขาว
ไปรุ่นทางคุณพี่น้องไปเขาอีกข้อนึงละ ลุ้นกัน ไปเด้ ฮะ ยัง มันล้มสิ มันล้มไหน เออได้สิไปอยู่กัน เป็นไงครับเป็นไงลงปวดด้วย เสี้ยนแหวเสี้ยนแหวกันน้ำวันเนี่ยนี่ เป็นได้ต้มปะมีมดแดงอยู่ดิ
มีจริง บ่มีเลยมีจริงบ่ถึง
พี่น้อง บุญฟังพี่บาทเนี่ยโอ้ยมันบ่ได้เต็มมันบ่ได้นั่นข้างๆน้ำเนาะ
บ่ได้ข้างเดียว
มันบ่หอดข้างนะมันบ่เต็มเออมันบ่เต็ม มันบ่เต็มคอ
หนาวกับเปลี่ยนเด้อ
เป็นสุดบ่ ก็เปลี่ยนคนลงมาเนี่ย
โอ้มันตัวนั้นมันเต้นลงๆออกพุ่น
ขัด
โอ้ยเต้นลงๆออกพี่น้องไอ้พุ่นอ่ะ
บางมีหลายอยู่
ยางงามเลยบางเนี่ยขาวจูนพูนเลย
เท้าน้ำเนี่ย
เนี่ย
โอ้พุ่นมันล้นอ่ะ
โอ้มันหลอดตา เอาไป ไหน ไหนไหนห้ามบอก
ขยับไหลขยับไหล
ทางพุ่นละทางเทิงพุ่นละเอาไปนายโกะพุ่น
เขาได้เขา
พุ่นละ
โอ้ล้นนะ
เออ งามเลยดูนี่
งามอยู่นี่ ได้ด่างขาวแล้วมัดตีนใส่ต้นนี่เรียบร้อย
งามเลย
เอาด่างขาวมัดตีนได้
เอานะ
เอาไม่ไหม
ไม่ใช่
โอ้ตัวนี้ตัวงามเลย
งามงาม
เราจะได้สิไปอยู่
แยงมาแล้ว
งามเลยครับ
สวยเลยนี่
งามเลยครับ
สวยเลยครับสวย
ดูกุ้ง
แค่นี้ก่อนนะครับผม
สิลงน้ำมานี่
สีลงน้ำ เอาโอเคครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน แค่นี้แหละจบไลฟ์เพียงแค่นี้
ว่าสิลงน้ำบ่เป็นตัวนี้
บ่ได้ลงน้ำกันลงน้ำ
ไป
ไป
เดี๋ยวฮอดไปแล้วล่ะมองสะพานเดี๋ยวน้องลงอีก
โอ้บ่ธรรมดาพี่น้องคุณน่ะ2 บาทได้เลย
ไอ้บ้านเฮียได้อยู่
2 บาทนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง
ด่างแง่แม่ลงไหมด่างแง่มัดใช่นั่นแต่
ไปนั่งเล่นเตะพันบ่
พี่น้อง
แต่งไหมไหม
ติดตามไปเรื่อยพี่น้องครับผม มีเมนูใดแน่สิได้มีนังใดแน่มื้อนี้เนาะ ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน
สูบยาอ่อน
เบิ่งเลยพี่น้อง หญ้ากับพวกท่านได้เกิดอยู่ยังยังอยู่เลยตายไว้อยู่ครับเพิ่งเศร้าหนาวนะครับเนาะกับบ่ได้ว่าเศร้าดอกอากาศคือ
ก็ขับรถ
อุ่นขึ้นนะครับอุ่นขึ้นอากาศอุ่นขึ้นเลยเนาะ ไปครับผม ติดตามมาอีกครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งผลงานวานเหียเมื่อกี้ครับเอ๊ะเบิ่ง พูดนะ สั้นออก
เผาเลย
นี่ได้หอดกุ้ง
ตักกุ้งจักปลาขาว
เออได้หอดกุ้งได้หอดปลาเพิ่นบอกว่า
นี่ครับผม
กุ้งครับ
โอ้ยเธอเดี๋ยวพ่อกินนะครับผม
เออพันวานเอาแต่กุ้งก็พอแล้วนี่เอาปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยปลา
เจนี่นี่ เอาไปโน่นนับถือเลยนี่
โอเคโอเคครับโอ้ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านครับผม
สุดยอด แน่นอนนี่ครับบาทเดียวเลยพี่น้องเลย ก้อยครับก้อยใส่บะแดงนี่บ้า
แน่นอน
เอาอย่างนี้
ดีไปหาหมูแดงลูกไอ้จะข้างลูก
ใส่บัตร
เอามีอยู่เลยไหน
ปัญหาใหญ่คือหมดแดงใส่บัตร
นี่ครับ
ไฟบ่หัว
สิก้อยได้ไปนะครับผมเป็น
ไฟหัวใต้เมียดอก
เมนูสิก้อยครับก้อยกินอยู่ทงหน้าเลยพี่น้องแซ่บเอาบรรยากาศเลยนะครับผม เนี่ย
แล้วมีคน
นะครับ ทานพี่น้อง
เอ้าไอ้ไทยกินเบียร์บ่
สีบ่
เดี๋ยวรอบหน้าซื้อเบียร์ให้ไอ้เพิ่น
น้ำมันคนละ
น้ำมันนั่นน้ำบ่ไหล
เบียร์ให้เพิ่น
น้ำบ่ไหลน้ำนิ่งกับน้ำบ่น้ำนิ่งกับน้ำไหลมันจะสีต่างกัน
เอ้ากุ้งคือบ้านเฮาเลยเนาะ
มีหนวดคือกันเลย หยอกครับหยอกหยอกหยอก
ไปบ่เป็น
นะครับ รอเบิ่งครับผมนี่เบิ่งพี่น้องนี่โอ้ใส่ดิบๆเลยพี่น้องของแท้ครับของแท้
สดสดคนนี้ก็หมดกินในน้ำหมดละ
Okay.
หมดกินแนะนำมาเถอะนะ รอเพิ่น เชฟเพิ่นสิก้อยสู้กินแซ่บๆไปนะครับ
บ้านทั้งนั้นบ่อยากตกน้ำ
แบบบ้านๆเฮา บ่ต้องเตรียม
บ่ต้องเขียงครับ บ่ต้องเขียง
บ่ต้องเอียงมากมาย
บ่ต้องเขียงเลยครับ นี่เลย
แบบบ้านๆลูกทุ่ง
ปลากระติบเลยครับผม
อันนี้ล้างสะอาดด้วยครับ บ่ได้กินแบบนี้เด้
แต่ว่ากันไปคลองใหญ่สิได้หลาย
ล้างสะอาดเลยครับ ล้างสามสี่น้ำหมดครับนี่ครับ
คลองใด
ใต้สะพานนี่สิหลายอยู่
ยังเหรอ
สมัยแต่ก่อนน่ะตอนหน้าฮ้อน
ยัง
เฮ็ดสะอาดสะอาดนะครับ
ฟังกุ้ง นี่ยังไปบ่
จังครับ
ไปบ่ ไปบ่เนี่ยสู้คือบ่
ไปบ่
ย่างไปนี่บ่
ไปสอนไปบ้านเฮียนะ
ไปเบิด เออ
โอ้ ไอ้ถ่ายก็ได้
พริกซื้อบ่หอม
ปรุงรสแล้วครับ ปรุงรสแล้วพี่น้อง ไหน
ปลาร้า ปลาร้า ได้อยู่บ่ เค็มเด้
อย่าไปกดดันเพิ่นหลาย มันจะบ่แซ่บ
เดี๋ยว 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 โอ้ย เดี๋ยว กล้องก็หลายเนี่ย
สีม่วน
ใส่เบิดนั่นก็บ่ว่าหยังดอกนะ
สีม่วนๆแน่พี่น้อง สีม่วนๆแน่ครับ
โอ้ย แซ่บ อิหยังล่ะ
ใส่หลาย
เกลือ เกลือ
ใส่หลาย
บ่ผสม
เกลือ
ผสมกันครับ เกลือกับชูรสผสม
ใส่หลาย แซ่บหลาย
ใส่หลาย ใส่หลาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำปลา
หันหลังคนละนาทีหันหลังให้เราน่ะ
ใส่ ใส่ชูรสดิตกใจได้พี่น้อง
จะใส่หลายกล้องเต็มเลยบ่น่ะ
เน้นปลาแดก เน้นปลาแดก
มีแต่กล้องนี่เต็มเลย
เอา
ไม่เดี๋ยว
ข้อยสงสัยอยู่นี่ ยูทูบเบอร์มีจักคนนี่
อยู่ซื่อๆนะ
เอา เน้นปลาแดกพี่น้อง เน้นปลาแดก เอา
เอามือจัน
เอา เกือบก่อนพี่น้อง เกือบก่อน โอ้ย โอ้ย
จะเข้า
ครับ
อิ่มแล้วบ่
เนี่ย นี่ครับ หม่องแซ่บ
บ่เขย่าก่อนดื่มว่า
เนี่ย
ถ้าบ่แซ่บไปหาหมอครับ
ไปหาหมอครับ
โอ้ย กันบ่แซ่บไปหาหมอ
ผิดปกติแล้ว
เบิ่งละเนี่ย สังเกตเบิ่งก้อนขาวๆครับ บ่แซ่บหม่องนี้ไปหาหมอพี่น้อง
ระวังสิกระเด็นเข้าปากนะ
เอ้า เบิ่งกันพี่น้องบาดนี้เฮา
ใส่ปิ้งเลยวะ ผงชูรสก็ให้มันแตกนั่นน่ะ
บ่ทันละลายอยู่บาดนี้
คนอยู่
เอาออกนะ
มันกินอะไร
เนี่ย
มันแดงไหม
เทบึ้มบาดนี้
บ่เอา
ทีนี้ขอต่อด้วยนี่
ที่เด็ด
เอาเลย เอาเลย
ตามสบาย แนวบ่ดีน่ะ
เนี่ย
โอ้ เฮ็ดแบบบ้านๆนะโพดเนาะ บ่ต้องเตรียมหยังมาเลย ใส่
แนวบ่ดีน่ะ ใส่บริการเลย
นี่ สุดยอด
ได้บาทเนี่ย
พ่อครัว
คือซิม
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เปิด
ซิม ซิมเทื่อเดียวฮู้เรื่องเลย
นี่นะครับ
ก็คือบ่ปรุงอีกนะ
คือเปิดฤดูกาลพี่น้องนี่ มาเด้อ สอดได้แล้ว สอดได้แล้วกุ้ง
อันนี้แค่เปิดฤดูกาลนะครับ มาพี่น้อง
ซิมซิม
มาเปิดงานให้แล้ว
ขาดแต่ข้าวเหนียวตัวนี้
โอ้ มื้อรุ่นเดี๋ยวเอาไหม เตรียมพร้อม คันว่าย่านมาบ่ได้แหม
เออ มื้อนี้ มื้อนี้ย่านเขาบ่ได้ว่าซั่นครับ มาเซอร์เวย์แล้ว มาเซอร์เวย์แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว แต่มาใส่รอบไว้นี่ เอามาใส่อีโง่ไว้ดิ
เปิดฤดูกาลเตรียมระบบแล้วครับ
ใส่อีโง่ อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วมาใส่อีโง่ก็ไปสู้เดี๋ยวไป
ว่านแนวก็ได้หลายกุ้ง
เอ้า
ชิมก่อน
ซิม ซิม ซิมพี่น้องเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
คำน้อยโพด เออ สั่นไง น้อยอยู่ เออ นั่นน่ะห้อง
เอา เอา
เนี่ย นั่นนะ
ให้โลกจำ
ลงไป ลงไป ลงไป
โอ้ พระเอก MV
โอ้ แก้วกับบ่แปลง
เอาพี่น้องไปครับ
เข้ม
เข้ม ว่าแล้วคืออะไร
ฮะ เข้ม
เอาวะ เงาใส่ชูรสใส่อีก เงา
นะครับ
นี่ครับ นี่
เน้นนะเบิ่งรถเว้ย
เอาครับผมมาดิ ขออนุญาตได้พี่น้องเนาะ มาดิ ขออนุญาตกินข้าวกันพี่น้อง
ครับ เยอะๆ พอแล้ว แซ่บอยู่
กินก้อยกุ้งแซ่บๆ กันครับมาดิ ครับผม
โอ้ แซ่บอยู่
ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
ส่วน